เปิดฟ้าสวรรค์ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2025 หัวข้อ ความมั่งคั่งล้นเหลือ ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ 112 ข้อที่ 3 3 ทรัพย์สินและความมั่งคั่งอยู่ในบ้านของเขา และความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ อ่านพระคัมภีร์ เศคาริยา บทที่ 1 ข้อที่ 14 ถึง 17 14 ทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนาอยู่กับข้าพเจ้าจึงกล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า จงร้องประกาศว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เรามีความหวงแหนกรุงเยรูซาเล็ม คือกรุงสิโยนเป็นอย่างยิ่ง 15 เราโกรธประชาชาติมากที่อยู่อย่างสบายๆ เพราะเมื่อเราโกรธแต่น้อย เขาทำให้เหตุการณ์ยากลำบากมากขึ้น 16 เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จึงตรัสว่า เราจะกลับมายังกรุงเยรูซาเล็มด้วยความกรุณา พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า เราจะต้องให้มีการสร้างนิเวศของเราขึ้นไว้ในนั้นและขึงเชือกวัดไว้เหนือกรุงเยรูซาเล็ม 17 จงร้องประกาศอีกว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เมืองของเราจะไพบูลย์ท่วมท้นไปด้วยความมั่งคั่งอีก และพระยาเวห์จะปลอบสิโยนและเลือกสรรกรุงเยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่ง เนื้อหา พระเจ้าไม่ได้ทรงปรารถนาให้คุณมั่งคั่งเพียงอย่างเดียว แต่พระองค์ทรงปรารถนาให้คุณมั่งคั่งล้นเหลือ ใน 2 พงศาวดาร บทที่ 1 ข้อที่ 6 ถึง 15 6 ซาโลมอนเสด็จขึ้นไปที่นั่นยังแท่นบูชาทองสำริดเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ซึ่งอยู่ที่เต็นท์นัดพบ และถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว 1,000 ตัวบนแท่นนั้น 7 ในคืนนั้น พระเจ้าทรงปรากฏแก่ซาโลมอน และตรัสกับพระองค์ว่า เจ้าอยากให้เราให้อะไรแก่เจ้า ก็จงขอเถิด 8 ซาโลมอนก็ทูลพระเจ้าว่า พระองค์ได้ทรงสำแดงความรักมั่นคงที่ยิ่งใหญ่แก่ดาวิดเสด็จพ่อของข้าพระองค์ และทรงทำให้ข้าพระองค์เป็นกษัตริย์แทน 9 ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้า ขอให้พระสัญญาของพระองค์ ที่มีต่อดาวิดเสด็จพ่อของข้าพระองค์เป็นจริง ณ บัดนี้ เพราะพระองค์ได้ทรงทำให้ข้าพระองค์เป็นกษัตริย์เหนือชนชาติที่มากมายเหมือนผงคลีของแผ่นดินโลก 10 ขอประทานสติปัญญาและความรู้แก่ข้าพระองค์ที่จะปกครองต่อหน้าชนชาตินี้ เพราะใครเล่าจะพิพากษาประชากรอันมากมายนี้ของพระองค์ได้ 11 พระเจ้าตรัสตอบซาโลมอนว่า เพราะว่าสิ่งนี้อยู่ในจิตใจของเจ้า และเจ้าไม่ได้ขอทรัพย์สมบัติ ความมั่งคั่ง เกียรติหรือชีวิตของพวกคนที่เกลียดชังเจ้า และทั้งไม่ได้ขอชีวิตยืนยาว แต่ได้ขอสติปัญญาและความรู้เพื่อตัวเจ้าเอง เพื่อเจ้าจะพิพากษาประชากรของเรา ผู้ซึ่งเราได้ตั้งเจ้าให้เป็นพระราชาเหนือเขาทั้งหลายนั้น 12 เราจะให้สติปัญญาและความรู้แก่เจ้า เราจะให้ทรัพย์สมบัติ ความมั่งคั่ง และเกียรติแก่เจ้าด้วยอย่างที่ไม่มีกษัตริย์องค์ใดผู้อยู่ก่อนเจ้า หรืออยู่ภายหลังเจ้าจะมีเหมือน 13 ซาโลมอนจึงเสด็จไปจากปูชนียสถานสูงที่กิเบโอน และไปจากหน้าเต็นท์นัดพบมายังกรุงเยรูซาเล็ม แล้วพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล 14 ซาโลมอนทรงสะสมรถรบ และทหารม้า พระองค์ทรงมีรถรบ 1,400 คัน และทหารม้า 12,000 คน ซึ่งพระองค์ทรงให้ประจำอยู่ที่บรรดาเมืองรถรบ และอยู่กับพระราชาในกรุงเยรูซาเล็ม 15 และพระองค์ทรงทำให้เงินและทองคำในกรุงเยรูซาเล็มมีมากราวกับก้อนหิน และทรงทำให้ไม้สนสีดามีมากราวกับไม้มะเดื่อแห่งเนินเชเฟลา พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าซาโลมอนมีความมั่งคั่งมากมายจนทำให้เงินและทองกลายเป็นของสามัญเหมือนก้อนหินในเยรูซาเล็ม แม้ว่าเขาจะทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าเพื่อปกครองอิสราเอล แต่พระเจ้าก็ประทานความมั่งคั่งมากมายให้แก่เขานอกเหนือจากสติปัญญานั้น สดุดี บทที่ 35 ข้อที่ 27 27 ขอให้บรรดาผู้ที่เห็นชอบในชัยชนะของข้าพระองค์ โห่ร้องและยินดี และกล่าวเสมอว่า พระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่ พระองค์ผู้พอพระทัยในความสมบูรณ์พูนสุขของผู้รับใช้ของพระองค์ พระเจ้าทรงพอพระทัยในความเจริญรุ่งเรืองของผู้รับใช้ของพระองค์อย่างแท้จริง พระองค์ทรงสามารถตัดสินใจทำให้ท่านมั่งคั่งล้นเหลือ แต่พระองค์จะไม่ทรงทำเพื่อคนเห็นแก่ตัว เมื่อพระองค์ประทานความมั่งคั่งล้นเหลือแก่ซาโลมอน เป็นเพราะซาโลมอนไม่ได้ขอสิ่งใดเพื่อพระองค์เอง แต่ทรงขอสิ่งใดเพื่อประชากรของพระเจ้า พระเจ้าจะไม่ประทานให้ท่าน พระเจ้าจะไม่ประทานความมั่งคั่งล้นเหลือแก่ท่าน หากท่านไม่ทุ่มเทให้กับประชากรของพระองค์และพระราชกิจของพระองค์บนโลก หากสิ่งที่ท่านต้องการทำด้วยความมั่งคั่งคือการใช้จ่ายเพื่อตัวท่านเองและครอบครัวเพียงอย่างเดียว หรืออวดอ้างต่อหน้าผู้คน พระเจ้าจะไม่ประทานความมั่งคั่งล้นเหลือให้ท่าน เมื่อพระเจ้าทรงทราบว่าพระองค์ทรงวางใจให้ท่านใช้ทรัพยากรที่พระองค์ประทานแก่ท่านเพื่อขยายอาณาจักรของพระองค์บนโลก พระองค์จะทรงอวยพรท่านด้วยความอุดมสมบูรณ์ พระองค์ทรงอวยพรอับราฮัมด้วยความมั่งคั่งล้นเหลือ และทรงทำให้เขายิ่งใหญ่ เพราะพระองค์ทรงวางใจเขาได้ และเพราะพระองค์ทรงทราบว่าเขาจะเป็นพรแก่คนทั้งโลก ปฐมกาล บทที่ 18 ข้อที่ 17 ถึง 19 17 พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะซ่อนสิ่งซึ่งเราจะทำนั้นไม่ให้อับราฮัมรู้หรือ 18 แน่ทีเดียวอับราฮัมจะเป็นประชาชาติใหญ่โตและมีกำลังมาก และประชาชาติทั้งหมดในโลกจะได้รับพรก็เพราะเขา 19 เพราะเราเลือกเขาแล้ว เพื่อเขาจะได้กำชับลูกหลาน และครอบครัวที่สืบต่อมาของเขา ให้รักษาพระมรรคาของพระยาเวห์ ให้ทำความชอบธรรมและความยุติธรรม เพื่อพระยาเวห์จะประทานแก่อับราฮัม ตามที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขา พระเจ้าจะทรงไว้วางใจให้ท่านมีทรัพย์สมบัติล้นเหลือได้หรือไม่ ครั้งหนึ่งผมเคยเดินทางไปยิบรอลตาร์ และกำลังเพลิดเพลินกับการชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เช่น ยิบรอลตาร์ และอื่นๆ ทันใดนั้น ผมก็เห็นบางสิ่งที่กระทบกระเทือนความสุขของผม นั่นคือมัสยิดที่สร้างขึ้นที่นั่นด้วยเงินหลายล้านปอนด์สเตอร์ลิง เมื่อผมถาม ผมได้รับคำตอบว่ามีคนใช้มัสยิดนี้เพียงไม่กี่คน และมีผู้สนับสนุนเงินทุนเพียงคนเดียว ผมหันไปหาพระเจ้าและถามว่า พระเจ้า นี่มันอะไรกัน คำตอบที่ผมได้รับจากพระองค์คือ พวกท่านช่างเชื่องช้าเหลือเกิน โดยเฉพาะชาวไนจีเรีย บางคนถึงกับกลัวที่จะเจริญรุ่งเรือง เมื่อพวกท่านอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดประทานความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพระองค์ สิ่งที่พวกเจ้าขอคือ1 ล้านไนรา พวกเจ้าไม่มีวิสัยทัศน์ที่จะยึดครองโลกทั้งใบนี้ไว้เพื่อพระเยซูคริสต์ ท่านที่รัก เมื่อหัวใจของพวกท่านเต็มไปด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะขยายอาณาจักรของพระเจ้า พระองค์จะไม่ทรงลังเลที่จะประทานทรัพย์สมบัติล้นเหลือให้แก่พวกท่าน ข้อคิดสะท้อน ท่านมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะขยายอาณาจักรของพระเจ้าหรือไม่ พระเจ้าทรงสามารถไว้วางใจให้ท่านมีทรัพย์สมบัติล้นเหลือได้หรือไม่